ลูกมังกรพร้อมจู่โจมหม่ามี้ของผมทั้งโหดทั้งแซ่บตอนที่8มีแผนการรักษาอะไรเหรอ ตระกูลเย่ของเขาร่ำรวยมาก ดังนั้นฉันจึงใช้วัสดุยาที่ดีที่สุดเพื่อรักษาพี่ชายของเขาได้ วิธีการรักษาแบบดั้งเดิมใช้เวลานานเกินไป และผลลัพธ์จะออกมาปานกลางและระยะเวลาการทดลองเพียง1 สัปดาห์นั้น ถ้าฉันต้องการที่จะอยู่ ฉันก็ต้องหันไปใช้กลยุทธ์ที่เสี่ยงที่สุด ฉันกำลังวางแผนที่จะ ความผิดเพียงหนึ่งเดียวที่ฉันต้องปล่อยให้ม่อหยินเหอสัมผัสพลังนั้นซะแล้วสิ นี่คุณซื้อ ภายใน1 สัปดาห์หากคุณไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ ตระกูลเย่จะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนแน่นอน เข้าใจไหม คุณม่ออาการป่วยของคุณมันลากยาวเกินไปแล้วนะใบสั่งยาที่ฉันสั่งไปเมื่อ3 วันก่อนค่อนข้างจะครอบคลุมดีที่สุดแล้ว เมื่อกินเข้าไปแล้วน่ะจะมีไข้สูงตอนกลางคืนและเหงื่อออกตอนกลางคืนด้วยและหนาวสั่นจนทนไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวลแค่กินยาจีนแค่3 วันหลังจากนั้นการฝังเข็มอย่างเดียวก็ไม่ต้องกินยาอีกแล้ว จากนั้นก็ฝังเข็มอย่างเดียวไม่ต้องกินยาได้ไหม คุณไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น มันจะไม่เป็นอะไร ผู้ชายคนนี้หล่อเหลากว่าที่คิดฮะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนในฝันของซ่งเพียนหลานและดาราสาวนับพันล้านคน หลังจากที่ฟังคำอธิบายของเธอ หลังจากที่กินยาฉันจะมีไข้สูงและหนาวสั่นจนทนไม่ไหว พี่ชายกินยานี่แล้วก็นอนซะเถอะ โอเคมันไม่เป็นไรแน่นะ แล้วพี่ก็พักผ่อนด้วยล่ะคุณซื่อครับแย่แล้วครับคุณซื่อคุณซื่อมาดูนี่สิครับโอ้ยใจเย็น มันไม่ใช่แค่พี่ชายของผมหมดสติไปนะ แต่ร่างกายของเขาเย็นจนเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเนี่ย โอ้ยหนาว โอ้ยหนาวอ่ะ โอ้ยหนาวหนาวจังเลยโอ้ยหนาวไอ้ต้อง acting ปะเนี่ย นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย คิดหาวิธีเร็วเข้า ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ มันเป็นยาที่ได้ผล ไวที่สุด และดีที่สุดแล้วอ่ะ คุณซื่อครับ ได้โปรดเถอะ ไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอครับวิธีน่ะ พี่ชายของผมน่ะ จะรักษาชีวิตเพื่อรอพี่สะใภ้ของเขา แล้วพี่สะใภ้ของผมจะเป็นม่ายในอนาคตถ้าพี่ชายผมตุย เพราะฉะนั้นได้โปรดเถอะนะครับ ช่วยพี่ชายของผมด้วยเถอะ กดดันกูอีกแล้ว เดี๋ยวว่าไปใบหน้าของเขา ขาวซีดอย่างกับคนที่เป็นผีเลยฮะ หนาว หนาวจัง มีความที่หล่อเหลา แต่ทำไมฉันถึงต้องมาปวดใจด้วยเนี่ย แล้ว ทำไมหัวใจของฉัน ถึงเป็นอย่างนี้ โธ่เว้ยหัวฉัน นี่ฉันเป็นคนนิสัยเสียไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย นายออกไปก่อนซะ การรักษาครั้งนี้ฉันไม่อยากให้คนนอกเข้ามายุ่ง ได้ โอเค เยี่ยมเลย คุณซื้อได้โปรดเถอะนะ ปลดปล่อย จะวิ่งเขามังกร นี่คงเป็นทางเดียวแล้วสินะ โอ้ แค่เอนตัวลงเบาๆก็น่าจะดีละ อย่าตื่นขึ้นมาดีกว่านะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะฆ่านายเพื่อปิดปากแน่ ก็จบไปแล้วครับสำหรับตอนที่ 8 นะ